มีคนหลาย ๆ คนสงสัยว่า เฮ้ย Once Human เนี่ยพี่คอมผมจะเล่นไหวหรือเปล่า ถ้าอยากรู้ว่า Once Human เนี่ยคอมเล่นไหวไหม ไม่ยากครับ ลองไปเล่น
อยู่
Minecraft เวอร์ชั่นที่มี shader ถ้าเล่น Minecraft ได้เล่น Once Human ได้ <laughs> ถ้าถ้าคอมคุณเล่น Minecraft ได้นะ คุณก็เล่น Once Human ได้เหมือนกัน เพราะว่า
มัน
มันมัน
เปิดเล่น
มันมันไม่ต่างกันมาก
สุดอ่ะ
มันมันไม่ต่างกันมากเว้ย คือ Minecraft วันที่มันไม่ต่างกันมาก เพราะว่ามันมันไม่ได้กินการ์ดจอเยอะนะ ใช่ปะมันกิน ซี พี ยู กับแรมเยอะ
อืม
ใช่ไหมฮารุ
ใช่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 
เออ
แรมสี่คลื่นได้ไหมแอดแมว
คือมันกินแรมกับ ซี พี ยู เป็นหลัก อืม ขอแค่คุณมีแรมกับ ซี พี ยู เยอะๆ คุณรอด ถามว่ามีการ์ดจอดีไหมเอ้ย
อ้าว
ก็ดีนะ มีการ์ดจอก็ดีนะ ก็ทำให้ภาพสวยคมขึ้นถูกไหม แต่ว่าที่สำคัญคือแรมกับซี
อินเทลดูโอคอนะแอดแมว
พียู อืม
Intel Dual Core นะ
ถามถามว่าทำไมถึงต้องกินแรมกับ ซี พี ยู ครับ เพราะว่าในการ generate map การโหลด map ต้องใช้แรมกับ ซี พี ยู ใช่ไหมฮารุ
ใช่ใช้เยอะด้วย
เพราะว่า map เนี่ยเกมเนี้ยมันเป็นแบบอะไรนะ
แล้ว
อะไรนะ Open World
Open World Open World ไม่พอนะก็คือดีไม่ดีขับรถไปเจอผู้เล่นอื่นเรียบร้อยอย่างเงี้ย
แล้วลองคิดดูนะ ระหว่างขับรถไปแล้ว map โหลดไม่ทันจะเป็นยังไง นึกภาพเล่น Minecraft กำลังกำลังบินบินอยู่แล้วแบบตก
โอ้แมป
map
ตรงแมปไม่พออาจอาจจะเดินกลางอากาศก็ได้
พอพอตก map ปุ๊บก็จะเห็นข้างล่างว่ามีแร่อะไรอยู่บ้าง แล้วก็จะขึ้นว่าคุณแม่งใช้ hack สแกน เอ็กเรย์เรียบร้อยเด้งออกจากเซิร์ฟ <laughs> นะฮะ เพราะฉะนั้นเกมนี้การ์ดจอก็ใช้แต่ไม่ได้ใช้เยอะ
บอกเลยว่า
จะเน้นหนักๆที่ ซี พี ยู กับแรม ถ้าคุณอยากรู้ว่าเครื่องคุณเล่น Once Human ได้ไหม ไม่ยาก ไปลองเล่น Minecraft ถ้าเล่น Minecraft ได้ คุณเล่น Once Human ได้ครับ